ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 คนใหม่ประเดิมกดปุ่มเปิดคอกปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติครั้งที่ 5 นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และถือเป็นประวัติศาสตร์โลก หลังวัวแดงสูญหายจากป่าสลักพระมานานกว่า 30 ปี มีเซอร์ไพรส์วัวแดงเพศเมียกำลังท้อง เมื่อเวลา 10:30 น.ที่หน่วยพิทักษ์ป่าสลักพระเขาเสือ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์ โพพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง เป็นประธานโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติครั้งที่ 5 และเป็นประธานกดปุ่มเปิดประตูคอก Soft Release ปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติจำนวน 3 ตัว โดยมีนายสิกพงษ์ กระแจะจันทร์ ผู้อำนวยการสวนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่งกล่าวรายงาน โดยมีนายไพฑูรย์ อินทรบุตร หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ นายเสรีนาคบุญ หัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่า เขาน้ำพุ นายวสันต์ สุนจิรัตน์ กำนันตำบลช่องสะเดา รวมทั้งข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง เข้าร่วม ทั้งนี้นายสิกพงษ์ กระแจะจันทร์ ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่ากล่าวรายงานว่า วัวแดงเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2562 มีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ประเทศเมียนมาไปจนถึงเกาะบอร์เนียว ในประเทศอินโดนีเซีย ประเทศไทยในอดีตเคยมีวัวแดงกระจายอยู่ทั่วทุกภาค แต่จากการถูกไล่ล่าอย่างต่อเนื่อง และป่า ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยถูกทำลาย ทำให้วัวแดงลดลงจนตกอยู่ในสถานภาพที่หายาก และใกล้สูญพันธุ์เป็นอย่างยิ่ง ปัจจุบัน IUCN หรือสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติและทรัพยากรธรรมชาติกำหนดให้วัวแดง อยู่ในสถานภาพใกล้สูญพันธุ์ และอยู่ในบัญชีแดง IUCN Red List ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรีแห่งนี้ เดิมมีวัวแดงอาศัยอยู่อย่างชุกชุม ปัจจุบันไม่มีรายงานพบวัวแดงในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระมากว่า 30 ปี จึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วนในการฟื้นฟูประชากรวัวแดงให้กลับคืนมาภายใต้ความโชคร้าย เรายังมีความหวังเนื่องจากว่าปี 2517 ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุจังหวัดกาญจนบุรีได้รับมอบวัวแดงจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระเป็นลูกวัวแดงเพศเมียที่แม่ถูกยิงตายในป่าสลักพระต่อมาได้รับลูกวัวแดงเพศผู้จากจังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดอุทัยธานีเพิ่มมาอีก2ตัวปัจจุบันมีวัวแดงในคอกเลี้ยงที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุจำนวน19ตัวและได้ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในป่าสลักพระแห่งนี้ไปแล้วจำนวน4ครั้ง ครั้งที่1เมื่อวันที่15 ธันวาคม 2557 จำนวน4ตัว ครั้งที่2เมื่อวันที่19 กรกฎาคม 2559 จำนวน3ตัว ครั้งที่3เมื่อวันที่19 กรกฎาคม 2561 จำนวน 3 ตัว และครั้งที่ 4 เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2562 จำนวน 3 ตัว รวมปล่อยไปแล้วทั้งหมดจำนวน 13 ตัว จากการติดตามศึกษาวัวแดงทั้ง 13 ตัวหลังการปล่อยพบว่าวัวแดงทั้ง 13 ตัวสามารถปรับตัวใช้ชีวิตได้อย่างดีเยี่ยม และยังสามารถให้กำเนิดลูกวัวแดงในธรรมชาติได้แล้วอย่างน้อยจำนวน 19 ตัว รวมขณะนี้สามารถฟื้นฟูประชากรวัวแดงให้กลับคืนมาได้แล้วอย่างน้อย 32 ตัว ทั้งนี้โดยมีมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดงที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ บอกต่อและปกป้องวัวแดงได้อย่างดีเยี่ยม ปีนี้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช โดยศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุ ร่วมกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ ได้จัดทำโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติเป็นครั้งที่ 5 พุทธศักราช 2564 ถึง 2565 จำนวน 3 ตัว อายุระหว่าง 3-5 ปี เป็นเพศผู้จำนวน 2 ตัว ชื่อคุ้มครองและวันศุกร์ และเพศเมียจำนวน 1 ตัว ชื่อน้ำฝน ซึ่งถือเป็นโครงการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2557 มาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ด้วยความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ทั้งภาคราชการ สถาบันการศึกษา รัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และมวลชนจิตอาสาอนุรักษ์วัวแดง ด้านนายอนันต์ โพพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 กล่าวว่าในนามของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 บ้านโป่ง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุนที่ร่วมแรงร่วมใจการจัดโครงการปล่อยวัวแดงคืนสู่ธรรมชาติต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 5 เพื่อฟื้นฟูประชากรวัวแดงสัตว์ป่าที่เคยสูญพันธุ์ไปจากป่าสลักพระเป็นเวลากว่า 30 ปี ให้กลับคืนมาได้อีกครั้ง นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และถือเป็นประวัติศาสตร์โลก สำหรับวัวแดงถือเป็นทรัพยากรสัตว์ป่าที่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก ทั้งช่วยควบคุมปริมาณวัชพืชในป่า กระจายเมล็ดพันธุ์พืช และยังเป็นอาหารของสัตว์ผู้ล่าขนาดใหญ่ ซึ่งนั่นหมายความว่าวัวแดงช่วยเติมเต็ม และทำให้ระบบนิเวศมีความสมดุลนั่นเอง
โดนอย่าขวางนะครับโดนอย่าขวางโดนต้องไล่จากข้างหลังครับ
จะโดนไล่ เดี๋ยวกันหน่อย ระวังวิ่งชนตึงตรงไหน ตัวโดนนะพี่นะ
ไปจะเป็น
นี่ยังไงล่ะ ให้โดนไล่ต้องให้โดนไล่เลย
ลงไปไล่ดีป่ะ
ไปแล้วชัวร์
ไปแล้วเอ้า โอ้วิ่งพุ่งออกไป